คุณหญิงดูผลการเลือกตั้งเมื่อคืนแล้วเป็นยังไงบ้างครับ ตามที่คิดไว้ไหมฮะ
คือด้วยความที่ ไม่ไม่ไม่ได้คิดอะไรค่ะก็อ่านเกมไม่ได้ออกทั้งหมด ในในความหมายคือเราก็ไม่รู้ว่าใครจะเป็นอย่างไรแน่นอนใช่ไหมมันแบบนะคะ แต่ว่าเมื่อผลออกมา เราเห็นอะไร
ครับ
นะก็ไล่เรียงไปค่ะ เอ่ออย่างแรกเลยก็คือ พรรคพรรคเพื่อไทย ไม่ได้ตามที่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 ตั้งใจเอาไว้
ครับ
ซึ่งเราก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะมันเกิดจากอะไรซึ่งพอพอจะมีคำตอบอยู่บ้างนะคะ อันที่สองค่ะ ก็คือพรรคของ ของของปอของปอสองลุง
ครับ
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 ไม่ได้ ซึ่งถามว่าหรือได้น้อย แสดงให้เห็นถึงประชาชนเบื่อ
อืม
นะคะ
อืม
ซึ่งไม่ได้หมายความว่าแกทำไม่ดีเป็นธรรมชาติอยู่แล้วค่ะคนบางคนอาจจะเหมาะบางช่วงเวลาซึ่งอันนี้อันนี้เราเรามองไว้แล้ว ว่าเอ๊ะมันน่าจะเหมือนกับประชาชนน่าจะเบื่อแล้วตั้งแต่ก่อนหน้าที่จะถึงเวลา นะคะแต่แต่ว่าอันที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการที่ก้าวไกลได้ค่ะ
ครับ
ครับ
เขาเป็นพรรคที่มาคนละแนวมาแบบคนคนคนรุ่นใหม่ตั้งใจทำงาน
ครับ อืม อืม
จู่ๆมันจะได้หมดทั้งประเทศเนี่ยเป็นไปไม่ได้เพราะว่า ในระบบพรรคแบบเก่าเนี่ยเราต้องรู้จักค่ะ เมื่ออ่านเกมตรงนี้มันทำให้เห็นว่า ตรงนี้แหละที่ตอบโจทย์ข้อสองว่า คำที่เขาอยากจะทำเนี่ย มันไม่เห็นในรัฐบาลที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นข้อเสนอหลายเรื่องเรื่องปฏิรูปเรื่องของเอ่อเอ่อเรื่องการแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ
เรื่องการกระจายรายได้คือเราเราเราไม่บอกนะว่าไอ้พวกนี้มันหลอกหรือไม่หลอกเราไม่พูดเพราะมันก็มีอะไรมาล่อหลอกอย่างเงี้ยก็อันเลย
ครับ
แต่ประชาชนมันเห็นทั้งประเทศเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่จะจะจะเกิดจากใครมาซื้อเสียงหรืออะไรประมาณนั้น
อืม
ครับ
ครับ
มันก็เป็นเสียงที่ต้องฟังเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นคร่าวๆที่เห็นนะคะแล้วก็เห็น
ครับ
อืม
อันสุดท้ายอันที่สี่ค่ะ
ครับ
คือดีใจ ที่การเมืองเนี่ยมันถูกล้างระบบสักทีหนึ่งเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นระบบที่ต้องมีนายทุนพรรค
อืม
อืม
พอมันมีนายทุนพรรคการตั้งมันก็มีโควต้า นะคะมีโควต้าปั๊บก็ต้องมีนู่นนี่เยอะแยะไปหมดถอนทุนคืน
อืม
ตอนนี้ ต้องบอกว่าให้กำลังใจและห่วง
อืม
เพราะว่า
อืม
เป็นกลุ่มที่ยังไม่เคยเป็นรัฐมนตรี
ครับ
แล้วก็คนที่ได้รับเลือกมาเนี่ยเป็นคนที่ได้มาตามความต้องการที่อยากให้พรรคทำทำตามที่ตั้งตั้งใจไว้ ไม่ได้ได้มาเพราะตัวเขาเองมีประสบการณ์ มันจะเจอกับความเคี่ยวทางการเมืองเนี่ย มันจะเป็นอย่างไรบ้างอันนี้ก็คือเป็นเป็นความรู้สึกณเวลาต่อที่ที่ทราบผลค่ะ
ครับ ครับครับ
ครับ
เมื่อกี้แพทย์หญิงคุณหญิงบอกว่าก็ต้องรับฟังเสียงของประชาชน นั่นคือมุมหนึ่งแต่แต่ก้าวต่อไปครับที่จะต้องมีการโหวตนายกรัฐมนตรีคิดว่าทิศทางของสวและคุณหญิงเป็นยังไงครับ
โอ้มัน ต้องต้องฟังเลยค่ะ อ่าอ่าอ่า เอ่อในส่วนตัวเนี่ย เราชัดมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะคะ
ครับ
ว่าเดิมเนี่ยหลักการที่ที่ให้ความเห็นว่าจะไม่โหวตตั้งแต่ตอนเริ่มต้นแล้วเนี่ยเพราะว่าหลักการของการเมืองทั่วไปเนี่ยมันไม่มีให้สวมาโหวตเพราะสวไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง แต่ที่ในครั้งแรกเนี่ยเราสนับสนุน เพราะว่ามันเป็นรัฐธรรมนูญฉบับพิเศษที่ตั้งใจบทเฉพาะกาลว่าอยากให้ได้นายกที่จะมาปฏิรูปนึกภาพไหมคะ
ครับ
ครับ
แต่พอมาแล้วมันไม่เห็นทำอะไรได้เลย
อืม
ครับ
อืม บริบทไม่เหมือนกันอืม
เราก็เลยบอกตั้งแต่แรกๆเลยว่าจะไม่โหวตคือไม่ไม่ใช้
อืม
อื
สิทธิ์นี้
ม
อืม
เพราะฉะนั้นพอมาถามว่าครั้งนี้จะเป็นยังไงหมอยืนเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าถามว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรก็ก็คงมีหลายรูปแบบค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม ครับ
คุณหมอครับ มีอันหนึ่งที่หลายคนก็อยาก
ค่ะ
อยากถามนะครับ แล้วก็สงสัยรวมถึงเป็นกังวลด้วยว่า ถ้าสมการหรือตัวเลขมัน
ค่ะ
สามศูนย์เก้า แบบเนี้ย
อืม
มันต้องใช้เสียงสวอีกตั้ง
ค่ะ
หกสิบเจ็ดสิบ คน จะไม่มีปันใจหน่อยเหรอครับ
ค่ะ
หรือว่าจะมีทิศทางที่ไม่ฝืนประชาชนไหมในมุมนี้ แล้วผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้นกับคะแนนเสียงประชาชนที่มากขนาดนี้ คุณหญิงได้ประเมินไว้ยังไงบ้างไหมครับ
โดยส่วนตัวมองอย่างนี้ค่ะ เมื่อเรายึดหลักการ เราก็ยึดหลักการค่ะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าพอมาเจอผลอย่างหนึ่งแล้วเราก็ต้องแปลเปลี่ยนไปตามอันนั้น
อืม
ทีนี้ในกรณีนี้เนี่ยสามร้อยเก้าเนี่ย เชื่อว่าจะมีคนไปโหวตให้
อืม
นะคะ แล้วก็ก็ไม่ว่าอะไรด้วยนะคะ ถ้าเป็นการโหวตเพราะว่าอย่างเช่นฟังท่านคำนูญเนี่ยท่านคำนูญก็จะบอกว่าเอ่อมันการโหวตนั้นถ้ามันเพื่อให้เกิดความมั่นคงของรัฐบาล ก็จะโหวตคือมันเป็นสิทธิ์ค่ะส่วนตัวค่ะ
อืม
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นการที่ไม่โหวตไม่ได้แปลว่าไม่ฟังเสียงประชาชน อย่าลืมว่าก่อนเลือกตั้งประชาชนก็ไม่อยากให้สวโหวต
อืม
อืม
ถูกไหมคะ แต่พอมันมาเกิดความไม่ได้ตามรัฐธรรมนูญแล้วจะอยากให้โหวตเนี่ย แต่โดยส่วนตัวเป็นคนไม่ทำอะไรตามกระแสค่ะ จะทำตามหลักการ
อืม ครับ
แต่ส่วนสวท่านอื่น จะโหวตหรือไม่โหวตอย่างไร อันนี้ตอบไม่ได้จริงๆค่ะ
อื
อืม
ม
อืม
มีคนตั้งข้อสงสัยครับท่านหญิงคุณหญิงครับ ขออนุญาตถามว่า
ค่ะ
สวในการโหวตนี่ครั้งก่อนๆมีความเป็นเอกภาพพอสมควร ครั้งนี้มีโอกาสจะเป็นอย่างนั้นไหมครับ หรือว่าแต่ละคนก็จะมีความเป็นตัวของตัวเองครับ
เออไม่น่าจะมีความเป็นเอกภาพนะคะ ตั้งแต่ตอนแรกอะค่ะ ตอนแรกมันเพียงแต่ว่าหลักการมันมันมันดูชัดเจนว่าอยากให้นายกสามารถไปขับเคลื่อนการปฏิรูป
อืม
แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่แล้วนะคะ
อืม
ครับ
ค่ะมันไม่ใช่ มันเป็นรัฐบาลที่ที่จะต้องต้องเป็นนายกที่สองพรรคใหญ่เนี่ยมันคะแนนใกล้กันมาก
อืม
ครับ
แล้วแล้วจะเอายังไงใช่ไหมคะสมมติเลือกมาแล้ว สวจะโหวตเพื่อที่จะให้เกิดความมั่นคงก็คงได้อะค่ะ แต่จะไม่โหวตหมดเลยเนี่ยต้องระวังนะ
อืม
เพราะว่า
อืม
เมื่อคราวที่แล้วก็ไม่ไม่ได้แสดงท่าทีว่าจะไม่โหวตตามหลักการ
ครับ แต่รอบ
อืม
ค่ะ
ที่แล้วนี่ไม่ ไม่แตกแถวเลยเหมือนกันนะครับคุณหญิง
ครับ
ไม่ไม่แตกสิคะเพราะว่าหลักการไอ้คำถามเฉพาะ
อืม
คำถามพ่วงอ่ะมันมา
อืม
อืม
เพื่อนายกในการปฏิรูปใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าดูตามนี้มันจะเป็นใครมันก็ต้องเป็นท่านประยุทธ์ตอนนั้นนะคะณเวลานั้นค่ะ
ครับ
ครับ
แต่ถ้าเราอธิบายว่าทั้ง ท่านประยุทธ์เองหรือว่าทั้งคุณพิธาที่เสนอตัวเป็นว่าที่นายกตอนนี้ก็ล้วนแต่ผ่านระบบการเลือกตั้งมาเหมือนกันประชาชนเลือก
อืม
ครับ
ผ่านประชาธิปไตยมาเหมือนกันเหมือนที่คุณประยุทธ์เองก็พูดหลายครั้งเหมือนกันว่า
ครับแล้วก็รวมเสียงได้
อืมรวมเสียงได้เกินครึ่งของสภาล่างอย่างเงี้ยครับที่สวก็
เกินครึ่งหนึ่ง ครับ
ค่ะ
พูดเสมอว่าก็เป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งเหมือนกันว่าถ้ารวมเสียงได้เกินเหมือนกันเนี่ยก็อาจจะโหวตให้เหมือนกัน
อืม ครับ
อันนั้นคือเราก็เคารพความเห็นเขานะคะ
ครับ
แต่ว่าส่วนตัวหมอหมอคือ ไม่ไม่โหวตค่ะ
ครับ
อืม
เพราะมันไม่ควรจะได้สิทธิ์นี้ค่ะ
อืม
อ
อืมื
ม ครับ
อืม
แล้วคุณหมอประเมินไหมครับว่าถ้าเกิดว่า สวไม่โหวตกันแล้ว เกิดสถานการณ์ลากยาวต่อไปเรื่อยๆเจด
มันจะเกิด deadlock นะ
deadlock ไหมครับ มี มี scenario แบบนั้นไหมครับ
เอ่อการร่างรัฐธรรมนูญอันนี้มันเหมือนเขาทำแบบนั้นเอาไว้ค่ะ
อืม
แต่ว่าในส่วนของการเลือกตั้งครั้งนี้หมอเชื่อว่าเขาสามารถรวมกันได้
อืม
อืม
เพราะว่าเขาก็ได้บอกแล้วว่าเขาให้พรรคที่หนึ่ง นะคะเพียงแต่ว่าพรรคที่หนึ่งเนี่ยเผอิญ
อืม
มีมีแค่มีคำที่บอกออกมาว่าต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ ทีนี้พอจะเอาอีกพรรคหนึ่งเข้ามารวมแล้วเนี่ย จะเอาเหตุผลอะไรเท่านั้นแหละนะมันก็เลยเราอาจจะลำบากใจ
ครับ
แต่ดูดูแล้วไม่น่าจะยากในการรวมเสียงค่ะ
ครับโอเคครับ
ครับ
ขอบคุณคุณหญิงมากนะครับ ขอบคุณคุณหมอครับ
ค่ะยินดีค่ะขอบพระคุณนะ
ขอบพระคุณนะครับ
ครับขอบคุณ
คะค่ะ
ขอบพระคุณ
ครับ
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 ขอบคุณที่ให้เกียรติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
Standard ครับสวัสดี
ครับ สัวัสดีครับ
บสวัสดีครับ
ครับ